สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวญ้อ channel ครับ แล้วก็สวัสดีครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นวันนี้ก็กรมอุตุนะ ก็ประกาศว่า วันนี้เริ่มเข้า ฤดูฝนครับเนี่ยบ้านเราก็ ฝนตกตลอดช่วงนี้ 4-5 วันมานี้ฝนจะเริ่มตกทุกวันครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนี่นะครับ บ้าน โมเดิร์นเล็กๆหลังน้อยๆในทุ่งนาใกล้ๆหมู่บ้านครับ นี่แหละ ตอนนี้ก็เริ่มปรับเอาดินเริ่มปรับดินมาเข้า ทั้งฝั่งขวามือให้เป็นระดับเดียวกันแล้วก็ฝั่งซ้าย ฝั่งนี้แต่ก่อนฝั่งนี้มันจะเป็น ที่ต่ำมากเลยเนาะ ก็เลยปรับระดับแต่ว่ารู้สึกว่าดินยังไม่พอครับ รู้สึกต้องมาอีกสักประมาณอีกรถนึง ปกติมันจะเป็นต้นไม้เต็มแล้วก็มันก็จะลึกแบบนี้ พอคราวนี้เอาดินมาเข้าแล้วก็ปรับ ระดับ แต่ว่ารู้สึก ยังไม่พอน่าจะเอามาเพิ่มอีกสักรถหนึ่งก็เดี๋ยวก็จะวางระบบน้ำให้ดีๆ ตอนนี้มันต้องได้ถอดอยู่ครับ เผื่อวันหลังรถมีดินเข้ามามันจะได้ถอดง่ายปรับ ดินให้มันสมบูรณ์ให้มันเท่ากันก่อน ตอนนี้ก็ได้ลง นี่ครับ ก็ปลูกมีปลูกต้นไม้สองแบบตอนนี้ก็ได้เอาพันธุ์ต้นไม้มาเป็นลิ้นจี่เนาะพอหนึ่ง สลับกับเงาะ ครับนี่ครับ สลับกันไปครับเอาแบบไอ้พืชระยะยาวกับระยะสั้นก็จะปลูก มะละกอไว้กิน ก็ เป็นพริกด้วยครับ เอาสลับสับเปลี่ยนกันไปแต่ถ้าระยะยาวก็จะมี ลิ้นจี่เงาะขนุน มะม่วงนี่ครับ นี่ก็จะปลูกแบบนี้แล้วก็ลงมะยมนะหลักความเชื่อเนาะ หลักความเชื่อพี่น้องบ้านเราก็คือมีมะยมต้นขนุนต้นคูน ปลูกไว้หน้าบ้านนี่ครับ ต้นขนุนก็มีอยู่แล้วปลูกไว้เรียบร้อยแล้วต้นขนุน หลักความเชื่อบ้านเรา นี่แหละครับ นี่แหละเดี๋ยวจะพามาอัปเดตฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ ว่าได้ทำอะไรไปบ้าง หลังจากดินมาเข้าแล้วก็มันก็เลยแฉะๆหน่อยครับวันนี้มันเมื่อคืนมันฝนตก ยัง ก็เลยยังกระจัดกระจายอยู่วางยังไม่เป็นระเบียบแล้วก็ได้เท พื้นข้างหน้านี้ ไว้ทำเป็นที่นั่งเล่นครับแล้วก็ถ้ามีตังก็จะเพิ่มหลังคานิดหน่อยนี่ครับ หาโต๊ะ เก้าอี้มานั่ง รับลม เดี๋ยวจะพามาอัปเดตฝั่งนี้ว่าปลูกอะไรไปบ้างแล้วฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะปลูกต้นถั่วครับถั่วฝักยาวนะครับเอาไว้กิน แล้วก็มีฟักทองครับ แล้วก็จะปลูกพืชระยะยาวก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็เงาะ นี่ครับวางรอบๆห่างประมาณ9 เมตร 10 เมตรจากตัวบ้านเราเพราะต้นไม้พวกนี้ผมว่ามัน ทุกวันนี้มันน่าจะไม่ตัว ลำต้นจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแต่มันออกผลเร็ว ก็คือไผ่ก็มีนี่วันนี้จะมานี่ครับหลังจากปลูกไประยะหนึ่ง ถั่วครับตอนนี้ก็คือกินไม่ทันเลยครับนี่ ต้นถั่วนี่ ออกเยอะมากอันนี้ถั่วแบบต้นนะครับนี่ มันมีถั่วแบบต้นแล้วก็แบบเป็น เขาเรียกเป็นอะไรล่ะ อีกชนิดหนึ่งน่ะนั่นแหละผมไม่รู้จะพูดยังไงนี่ที่เราต้องทำค้างให้มันเนี่ยครับนี่ อันนี้อีกถั่วอีกชนิดนี้ มันจะเป็นไม้เลื้อยเนี่ยนี่ครับต้องทำค้างให้มัน อันนี้ก็กินไม่ทันอีกครับนี่ ตำทุกวันครับถ้าจะกินอ่ะตำทุกวัน แต่เท่าที่สังเกตนะครับนี่ถั่วแบบนี้มันจะอร่อยกว่าผมว่าเนี่ย อันนี้ปลอดสารนะครับนี่ คือกินได้เลย เด็ดมา อร่อย ไป กับแจ่วเนาะ ผมเท่าที่ผมสังเกตดูนะผมกินดู ถั่วแบบนี้ เป็นไม้เลื้อยเนี่ย กับที่เป็นยืนลำต้นแบบนี้ ไม้เลื้อยนี่จะอร่อยกว่า เรา ยังไงปลอดภัยครับ แค่นี้ก็พอกินแล้วเนี่ย แค่ไม่กี่ต้น ที่เป็นไม้เลื้อยเนี่ย 4-5 ต้นแล้วก็ทำค้างให้ กรอบดี กรอบแบบนี้ อันนี้แบบว่าเป็นลำต้นยืนต้นเลยครับนี่ถั่วแบบนี้ นะ มันจะจืด รสชาติมันจะจืดไปหน่อย กินได้มันก็กินได้แต่นี่มันจะโอเคกว่าถ้าเป็นแบบไม้เลื้อยเนี่ยเป็นค้างเนี่ย ดูดิ แค่นี้เราก็ไม่ต้องซื้อใครละ ถือครกมาก็จบเพราะว่า มีทุกอย่างครับ พริกก็มี ที่ไม่มีก็คือผงชูรสตอนนี้ ถ้าทำเองได้ทำเองแล้วเนาะ นี่มะละกอ ก็เริ่มโตขึ้นแล้วครับ ปลูกไว้ครับนี่รอบบ้านเรามีทุกอย่างนี่เงาะก็ติดแล้วเนี่ยครับเริ่มแล้ว ห่างจากบ้านเราไม่9 เมตร 10 เมตร แล้วก็มะม่วง นั่นแหละ แล้วก็นี่ไง มะระขี้นกพวกนี้มีหมดครับแต่เริ่มจะรกแล้ว <laughs> เข้าขั้นจะรกแล้ว มะเขือ มีทุกอย่างตำลึงเนี่ย อันนี้ฟักทอง แกงหน่อไม้ก็มีก็ใส่หน่อไม้ได้นะครับ ยอดฟักทองพวกนี้ มีทุกอย่างครับ อยากกิน แจ่วปงแจ่วปลาผักแพรวก็มีครับ กินอะไรล่ะ นี่นะครับ แล้วช่วงนี้หน้าฝนฝนตกทุกวันเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อไม้นะครับวันนี้ ว่าหน่อไม้จะเยอะขนาดไหนไปเดี๋ยวพาไปดูหน่อไม้ นี่ครับหน่อไม้นี่ครับขึ้นมาแล้วนี่เต็มเลยครับนี่ผมต้องเอาเฟืองเอาฟางข้าวเนี่ยมาห่อไว้เพราะผมเลี้ยงไก่ไก่มันชอบมาเขี่ย ดูดิออกมาเยอะเลย เต็มเลยครับนี่ นี่หน่อเริ่มเลย สักพักหนึ่งก็ถ้าจะกินก็กินได้ให้มันโตขึ้นอีกสักหน่อยก่อน ขึ้นมาเยอะครับตอนนี้ หน้าฝนด้วยมันได้น้ำดี ที่จริงผมก็รดน้ำเกือบทุก อาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้งนะผมก็พยายามรดน้ำตลอดอยู่ ให้มันชุ่มชื้นครับ ดูดิ จะกินขนาดไหนอันนี้สุมเดียวนะเนี่ยดู ครับ อันนี้หลังบ้านหลังบ้านนี่ผมยังพื้นที่ยังต่ำอยู่ยังไม่ เอาดินมาลง มอง ก็คือมีแต่ ผักสวนครัวเต็มเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำนาแล้วครับเนี่ยเริ่มหว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว ลอย แล้วก็เอานี้มาปลูกอันนี้ก็ลิ้นจี่ปลูกปีที่แล้วก็โตแล้ว มะพร้าวผมก็วางไว้ตลอดแนว สัก 2-3 ปี นะ มะกรูดมีทุกอย่างครับมะนาว มะขามต้นใหญ่ ตั้งแต่เกือบ100 ปีแล้วมั้งมะขามเนี่ย นะครับ ปลูกไว้เวลาอยากจะกินขึ้นมามันก็ได้กินนะครับ และอีกอย่างหนึ่งกล้วยครับตอนนี้กล้วยนี่โอ้โหเยอะมากเลยตอนนี้ยิ่งได้น้ำฝนนี่ โอ้ตอนนี้น่าจะหลาย เครือ นะครับป่ากล้วยอันนี้อยู่หน้าบ้านเลยครับนี่ทางเข้าบ้านเลย กล้วยตอนนี้ก็ใบเขียวอุดมสมบูรณ์เพราะมันได้น้ำฝน ดู ว่าจะเอามีดมาตัด ดูครับเครือนี้ ขายได้เป็นร้อยแล้วมั้งครับนี่ เริ่มเลย แก่แล้วเนี่ยตัดได้แล้วครับนี่ ดู แต่ผมไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่กล้วยไม่ใช่หรอกไม่ดูแลยังไงอะ ปกติเขาให้สุมนึงเนี่ยสัก 2-3 ต้นแต่ผมปล่อยขึ้นเลยครับ บางสุมเนี่ย เป็น10 ต้นก็มีไม่ค่อยได้ตัดออกไม่ค่อยได้ขุดหน่อมันออก ดูมีหมดน้ำว้ากล้วยหอม กล้วยไข่ดู นี่ครับ อันนี้ยังแต่ตัวนี้นี่ อันนี้สุกแล้วนี่สุกคาเครือแล้ว นี่ไง สุกแล้วกินได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอามีดมาตัดแล้วนี่ ครับถ้าหวีเล็กแบบนี้เราก็ไปกินหรือว่า ให้ ญาติพี่น้อง ดู คือเอา มีดมาตัดเนี่ย อันนี้ปีกล้วยมันก็โอ้โหนี่ดูครับ เริ่มออกเยอะแล้ว ออกเยอะมากเลยตอนนี้ กล้วย ดู นี่ไง เยอะมาก ดูตอนนี้ผมไม่กินปล่อยให้มันยาวเป็นต้นลำต้นไปแล้ว ต้น หน่อไม้ นี่กล้วยเยอะเลยครับนี่ และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็ออกผลแล้วครับนี่ครับ น้อยนานี่ ออกมาเยอะมากเลยครับตอนนี้ ปลูกไว้เยอะเหมือนกัน ออกทุกต้นเลยปีนี้ โอ้ดูดิครับอันนี้ก็เป็นดงน้อยนาเลยนี่ มีแต่น้อยนา ออกหมดแล้วเนี่ย ต้นเล็กต้นน้อยออกหมดเลยนี่ กำลังติด ดอกติดผลอยู่เนี่ย ปีนี้ได้กินน้อยหนาเยอะอยู่แล้วปีนี้ปีที่แล้วก็ได้กินเยอะนะครับนี่ นี่ไง นี่กำลังออกกันเยอะเลย แต่บางทีมองไม่เห็นนกกินนกก็เยอะครับตอนนี้ เพราะแถวละแวกนี้มัน รู้สึกที่นาผมมันมีแต่พวกผลไม้อะมันจะเยอะ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ไล่มันเท่าไหร่พวกนกนี่ นี่ครับออกมาเยอะเลยน้อยนา ไม่ทันนกบางที กว่าเห็น นกจะเห็นก่อนเราเวลามันสุก อันนี้ต้นคูนนะครับอันนี้ต้นใหญ่ ปลูกไว้หน้าบ้านเลยห่างจากบ้านอยู่ประมาณ 10-20 เมตร ให้ค้ำให้คูณ ตามหลักความเชื่อ เล้าไก่ ตอนนี้ก็มีอยู่เยอะแล้วครับเกือบ30 กว่าตัวแล้ว แป๊บเดียว ไก่เล็กไก่ใหญ่ นี่เราก็ทำเนี่ยครับ ทำง่ายๆนี่ นี่ไงฟักทองดอกแล้วนี่ ดู นะครับ นะครับแค่นี้นะครับอัปเดตแค่นี้นะครับ วันนี้ พามาดูอัปเดต ว่า บ้านอยู่ทุ่งนาก็ไม่ไกลหมู่บ้านนะไม่ถึง 600-700 เมตรนะผมว่า แต่มันอากาศร่มเย็นครับเงียบสบายสบาย ยังไม่เข้าหน้าต่างแต่นอนแล้ว ครับ แล้วก็ หาโต๊ะปิกนิกมานั่ง ไว้คอยแฮงเอาท์กับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะจัดสวนหน้าบ้านใหม่ ประดับต้นไม้ใหม่ก่อน นะครับเอาแค่นี้นะครับวันนี้สวัสดีนะครับ